คนที่คบคนพาลหรือคนเลว ซึ่งผมได้รู้แล้วว่า เขาเป็น คนไม่ดี เป็นคนชั่ว ไม่เป็นกัลยาณมิตร แต่เป็นอกัลยาณมิตร เมื่อรู้แล้วยังคบอยู่อีก คบคนได้หลายๆนิสัยไม่ดีก็ยังคบ ผมไม่อยากคบด้วย ผมไม่ชอบ แล้วก็พอไปคบก็ไปเอาเรื่องคนที่ไม่ดี ซึ่งผมไม่อยากฟัง ไม่อยากรับรู้แล้ว มาถาม มาพูดอะไรอีกว่าผมเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ยังคบกับเขาใช่ไหม และอื่นๆ ก็ ไม่อยากรับรู้ ใจขุ่นข้องหมองมัว มัวหมอง ซึ่งถ้าคนเราจะคบกันอย่างผม ผมเลิกคบใครแล้วผมเด็ดขาดนะ เลิกคบแล้วเลิกคบเลย ให้โอกาส2ครั้ง เตือนครั้งที่1ไม่ดี ก็ยังคบอยู่อาจจะให้อภัย เตือนแล้วให้เลิกคบยังไม่เลิก แต่ถ้าเกิดว่าเจออีกครั้งหนึ่ง ก็ยังมีเรื่องมาอีก อันนี้เลิกคบเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ คิดว่า ก็รับไม่ได้กับคนที่นิสัย เหมือนนกหลายหัว นกหลายหัว ไม่ใช่ แล้วก็ไม่ใช่แค่นกสองหัวนะ ซึ่งก็คำสอนพระพุทธเจ้ามีอยู่ นะครับผม แม้มงคลชีวิตข้อหนึ่งก็คืออย่าไปคบคนพาลให้คบบัณฑิต เมื่อไม่เชื่อคำแนะนำของพระพุทธเจ้า แล้วก็ผมก็คิดเหมือนคำสอนพระพุทธเจ้าก็อย่ามาคบกันเลยนะ สวัสดีครับ